คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
ไป
เอาแล้วเจ้าอยู่ห้อง
บ่ได้จ่ายดิ
เอาหลายเจ้าห้องโอ๊กเด้อ
เจ้าของโอ้ละมือ
โอ้โหลดกันถือหลาย
บ่ได้จ่ายอยู่ดิ
เมื่อวานนี้ตาจ่ายที่สองหมื่นหมื่นกว่าเนาะ
เอออีกแล้วอ่ะแรงไหม
บ่ขึ้นอันนั้นเนาะบ่อยเลยก็ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เนี่ยยังสิมาอีกแล้วเนี่ยต่ำ
ไม่ต้องแหยกกันไหนหรอก แหยกให้มันสงสัยจังได้
ได้ตัวหกเอียวคือเรานี่จะไปใส่
เดี๋ยวมาอีกเก่าเดี๋ยวอยู่นี่
มั่นใจได้ได้ค่อยๆได้ เดี๋ยวเบิดเป็นหยังดอก
หกเอียว หกสอง
ตามนี้มันมีแต่นี่หรอก
ถึงต่ำบ่
บ่มีแต่ป้าน้ำเขาตินะมัน
ถึงต่ำวัดกันนะวัดหกกับ นี่กัน
โอ้มีเงินได้เด้อบาดนี้
ถึงเอียวบ่
มีเงินได้เด้อบาดนี้
เอา หกสองเอียว โอ้ยอันสามสี่ห้านี่มานี่
คอยนี่แหละ
มาเด้อ สามสี่ห้านี่ ไปลงหกเอียวหกสอง
มันบ่ไปไสเลยมันอยู่แต่นี่
หกเอียวหกสองหกสามไป ขันบ่มีหกในเจ้ากินรถของข่อย
สามสี่ห้า
เดี๋ยวแล้วสาม เว้ยมันสาม
โอ้ยหาสองเอียว
ห้าสองเดียวไม่ไม่
อื
บ่มีหก
มบ่มีหก
ไม่ ลุกทุนด้วย
ฉันกินหมด
อ่านหกสองเอียวมาหาสองเอียว
อ่านผิด
สี่ว่า
เอากินไปนี่หกเอียว
เราผู้เดียว
ก็ยืดสองเอียว
เออ
เก่งเอียวก็ยืดสองเอียว
เอา
นะ
อืม
เอาแรกไงแรกไงครับ ของเจ้า
เป็นกำ
ของ
หนึ่งสองสามสี่
สองพัน
สองพัน
ห้า
อ่ะไป
ผ่านผ่านผ่าน
เอาอันนี้เต็งเอียวเจ้า สี่ร้อย
ผู้รับ
ยังหลอดตาย
ผู้รับเมาจ่ายมันนี่
อืมขันมาหกหกสองเอียวนี่เจ้าว่ามีวันจับแท้ๆมาหันนะ
ยังหลอดตายอยู่เว้ย
แม่นั่นแหละมันมาไปที่เอา
มาหาสองเอียว เรียบร้อยแล้วข่อย
เอาเนี่ยโอ้
แหม เนี่ยเอาหาสองเอียวมาอีกแล้ว
มันแยกไปไว้ไว้มามา
เรียนกันไปหาดอย
บ่แทงมีไหวสั่น
อืมก็พัฒนาแล้วเนาะ
เหือออกก็บ่แทงบ่ถือเลย
พัฒนาแล้วอ่ะ พัฒนาแล้วนะคะ
อ่า
ก็เริ่มกำใหญ่ขึ้นมาแล้วค่ะ
เอาหาสองหาสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ก็เริ่มกำใหญ่มาแล้วก็ก็แรงขึ้นแรงขึ้น
เห็น
อ่า อืม
ไปง่ายดอกหาที่ยืมใช้ได้ละ
ว่าสัน มันสีลืมสี
หากินอยู่ไกลๆเลยแบบ
อืม
อ้าวหกสี่ ไปลงหาเดี๋ยวหาสองหาสามไปหาสี่อ่ะ มักหา
เมาเหรอ
เมาหยังไปเอาแค่สองใบนั่น
จังหวะเนี่ยคือเมากัน
บ่ไปบ่เมา
หกครั้งเดียว
สองแล้วเออ
สองหาเอาหาสี่สองเอา
เออ โอ้สิบเอ็ดสอง
เย้เย้
เออ
โอ้ถือสองต่ำ
เย้
เออ
เลย
กินอะไรแล้วเนี่ย
นี่
หาสามกินมาน้องนั่นจะไอ เอาละบาทเนี่ย
อืม
เอาไปห้องไฟซี่สอง
ของค่อย
หาสองมา
หาทีค่อยก็มี
หนึ่งสอง
เน็ตสองอยู่ว่าถือหาสองต่ำ
อืม
มา
กาก
เรา
สอนอยู่ลุงเออบ่เห็น
สองพัน นะ คนละพัน คนละสองใบอ่าโอเคจัดไป
เออ
ใส่ว่าบอลดอก
ว่านั้นสีนี้แหละ
ก็แง่ทางไหนก็ไปทางนั้นน่ะแนบมือผมแนบมือดีๆยายเจ เอา
อืม
อย่าสิหลอกมือนะ นั่นแน่ ขยับเอาหลังแง่งจังหน่อย หาสองเอียว
บ้านไปได้ก็เนี่ยได้ก็ไป
เอาแรก
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาหันเลย
อืม อืม
เอาไว้ไปหาเราเข้าไป
เอา เอาไปไหมเนี่ยแรกละ
หนึ่งสอง
หาสอง หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่
สี่ สี่ร้อยหนึ่งสองสาม หา หาตำดีกว่าหาตำมันหนากว่า เดี๋ยวว่ากันเด้อขันลงหลายหลายหนึ่งสองสาม
เมื่อเขาเรียนเขามากวางเอาน้อยๆนึงมันเห็นดิ
เออ ยับออกไปอีกอย่างน้อยเจ๊มัน
เออกูมาสูงอ่ะ
ยับเข้ามายับเข้ามา เอาเบิ้งนะบัดเนอ
ไป
เฮ้ยหกสามเอา หกสามใส่สามสอง
โอ้จะออกไซบ้าน
ออกซ้ายแล้วออกต่ำนี่แหละ
นี่โอ้มีมันตายหมด
ออกห้าสองไหม
นี่แหละโอ้สี่หกสามสองสิบเอ็ด
สี่หกเลยเอียวอีกสิบเอ็ด สองรอบเลย
โอ้ยสี่หกเบิดแล้วเนี่ยนี่
ก็ยังว่านะคันออกนี่มันตายแล้ว
โอ้ย
จับของเขาสิ
ตาย
เออ
เป็นจับสิ
เออ บ่มีจับแล้วบ่มีไฟลง
ไปลงเดี๋ยวคนแล้ว
สี่เดี๋ยวยังไปสะดุดเนี่ยเนาะ
เออสี่หกแล้วเรียบร้อยแล้ว
สี่หกอ่ะ
เฮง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 
เรื่องของเรื่องก็มีไฟลงนี่แหละบ่โหเก็ตตอน
เออให้เป็นไรน้ำเนี่ยส
เฮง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 
ต้องไปลงหกสามหัว
อ๋อขยับไป
เฮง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 
โอ้
แบบได้เกียงแตบ
เกี่ยงตับเลยข่อย
บาทเดียวเลย ไปบาทเดียวเลยแตบเลย ป้า
เอาดู
อืม
เอาได้บัดแงะบ่ถึงได้บัด
เบิดนี่
เริ่มอยู่ว่าถือแล้วคอยบอล
สี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ย
ผิดพลาดอะไรได้บอล
อืม
ปากบอกแล้ว
เนาะ
อืม
เอาแรก
หนึ่งสองสาม
เออ
อืม อืม
เบ้ย
ถึงหกเนาะ ไปทางขางอ่างย่างนี่สิ
ข้างทางบ่
เรามัน
เห็นมาโคกเบิดไปกะดีหกก็หกสาม
ตามเท่าไหร่ กิดที่ตามมา
อืม
โอ
มันอยู่มันก็นะ
้ยเอียววะนี่ไหม
ไปบงหนึ่งมันออก
เอียวใส่ซีเอียว
อืม
ใส่ซีเอียวนะ ซีเอียว อ่าซี หนึ่งสองเอากันไปก่อนพานมีซีตำ
ต่างแนวนี่บ่ค่อยต่างเลย ถ้าบ่จำเป็น
หกหานะเอามาให้ในหน้าหกหาไหม
เอาไปเอาไปให้เพื่อน
เออสองอันกันกันนะ
หกหาใส่ซีสอง
เอาไปให้
เออต้องมีสองล่ะ
เอียงอัน
กักสี่ตำ
โอเค
เอาเบิ่งนะ
อืม
สี่ตัวหนึ่งนะบ่มีสี่บ่กินข้าวละบ่มีสี่บ่กินข้าวละ
พวกมันต้องมานะ
สองมีละเออ
สี่สองเอาหาสี่สอง
โอ้ยเอาสิบเอ็ดครับ
เจ็ดข่อยกินตามได้เจ้านี่เด้อข่อยกักกินได้นี่นะ
ตัวเดียว
เดี๋ยวก็บ่มี
สี่สามกินไปสี่สามสองถึกนะ
อืม กินยังไง
เจ้าจับไปใส่
จับปากเลยเนาะ
ยังสวยอยู่ไปจับกินกัน
ออกสี่สองออกสิบเอ็ดยังบ่ได้กินอยู่
ของข่อยที่นี่ดิ แม่นบ่ข่อยเอาหกหามาใส่สี่สองมา
แม่นเหรอ ต้องคอยสามหา
หนึ่งสองสาม
อ่าบ่มีสี่บ่กินข้าวยังวะ
มีได้สี่คอย
สี่
อืม
ไปใส่สี่สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นะ
ทางเราบริโภคเนาะ
เอาขยาวบัน
มีสี่จะไปใส่สี่สาม มันเป็นสี่ห้า
คนยังตื่น คนยังตื่นเงียบๆก็จะไปงานศพ
งานศพเลย
เอาไปแย่ตายยังไง
อืมทำไม
ไป
กระดาษดูมัน
โตเราเลี้ยงเมียเรา
ไปไงเลย
ไม่จ่อยนะ
เลี้ยงโหนี่
อ๋อข้างล่างเลยบ่
ตัวเมียเราเลี้ยงโห
เอาเบอร์
อ๋อเย็นมีหาหน่อยนะ
เป็นยังไงค่ะ
อันน้ำพา พาจะถึงดาวจะสิบดีสัน
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แบบเดียวกับพวก เบาเบา แบบเดียวกับติดเบี้ย
พาดีนะ
อ่า
ติดเบี้ยอะไรเนาะ
เอาหกสองให้นะหกสอง
พาดีแล้วมาตายมันเล่ามาตายแล้วมันเกิดพาดี
เจ้าโอ๊ตนอนเมียบ่ได้เจ้าเห็นบ่ว่ามันผัวจะเรียกมันตายกันเยอะเนี่ยแต่ว่าบ่ผิดเนี่ย
เอา
ยังมาอยู่ได้เรา
สองเอียว
เรานอนเมียบ่ได้
โอ๊ตนอนเมียบ่ได้ก็ต้องเกินเนาะ
ที่มันมีเหลี่ยมคนเดียว
มาหาสองเอียว เอาไม่ดีกว่าหกเอียว สอง เต็งต่ำดีกว่าเนาะหนึ่งสองสามสี่ หน้ากวางดีค่อยอ่านหาสองเอียวเนี่ยหกสองเอียวเนี่ยมันมาหาสองเอียวเต็งต่ำดีหน้ากวาง นะ เบิ่งนะ ตานี้บ่ยากหรอก
ไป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 
อยากจะได้มันจะออก
ไปไปไป
สี่ห้าหก
เดียวเลยเนาะ
มาอีกแล้ว ไปไปมา
โอ้สี่
น่ะเอาว่าแล้ววะ
โอ
หกสี่เอี่ยว
้ย
ข่อยว่าจะเต็งหกอยู่เลยบ่หัน
กินเบิดเต็ม
กินเบิร์ดถึกแต่หกเอียวข่อยนี่
อืม
ข่อยว่าจะเต็งหกเด้อหั่น
เนาะ
อืมข่อยลงหกสองหกเอียวว่าจะเต็งหก มาเต็งตามน้ำเจ้าเลย
เต็มที่ไปกับเดียว
อืมมา
เดี๋ยวมักสี่กับหกมาแล้วบัดนี้
ใส่หกสามออกหกสี่
หาเจ็ดสามสิบห้า
ในทุนคืนนี่หรอก นะ
หกสามออกหกสี่คอยก็ยอม
เออ ตัดสินตัดสินใจพลาดนิดเดียวว่าจะเต็งหกมาเต็งตามน้ำกันเลย อ่านหกสองเอียว นั่นแน่พยาวแล้วมีมีหยุดชะงักกับแนมหนาเขาความนี้
เจ้าหรือว่าเอา
เอ๊ะสิจำได้บ่หรือว่าจำบ่ได้
เจ้าบ่ คิดในใจเจ้าอยู่
อืม
เอ้ยหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาเนี่ย เออนั่นน่ะ
เต็งหกบ่นี่โอ
อืม้ เต็งหกสูง
มาแล้วครับ
ยัดตัวดังๆเนี่ย
มาแล้วครับ
ร้อนนะครับ
หกสามมันถิ่มเลย
มาแล้วครับ
สี่สอง
บ่ถิ่มนะเอ้ย
สี่สองห้าสี่ หนึ่งสองสามสี่ เต็งสี่ หาสี่สองก็คักตานี่หาสอง อืม
วันนี้แล้วจะสิออก
เต็งหกเต็งสามเนาะเออ
เต็งหกเต็งสามเด้
อืม
เต็งสามใส่เต็งสี่ หกสามกับสามสองเด้อ ว้าโอ้ยสี่บ่กินข้าวแล้วตานี่
สิกินหยังกินยำไปเดี๋ยว
หน่อย เบิ่งเด้อ
อืม
สิมีคือจังข่อยว่าบ่
มันมีสี่เลย
หกแล้วเออ
โอ้ยหกแล้ว
เออหกห้าสูง
หกห้าสองถือแต่หาสองโอ
โอ้เต็งสาม
้ บ่มีสี่กินก๋วยเตี๋ยว
ใครจะไปเอาไปลง เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นตายบ่ลงน้ำเขา
เออขาดทุนบานเบิดเลยของมัน
ขาดอะไร
ใครแต่ว่าไปเต็งน้ำเขาจะเสือเกือบแม่นบ่เต็งน้ำเขา
อืม เอาอีหยังคือใจหลายเท่านะ
เอา
สองร้อย
เต่งบ่หนึ่งพัน
เอออันนี้มาพันหนึ่งเอาไป
อ่า
อันนั้นสองร้อยของเพิ่นนะ
คือว่าตัวนี้
ขาดตัวตัว
นี่ของข่อยนี่มานี่หาสองนี่
อ่า
ดียังมีหาสองกันอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
ก็มันบ่ยอมยังว่าหกก็ได้ ตั้งแต่กระติว อือหือ
อื ม
อือหือ
หนึ่งสองสามสี่
อ่ะเปลี่ยนอะไรครับ
เอาเน้นๆก่อนนะ ติ่งหา
สามหมายตัวหมาย
หาสอง หาสองหาสี่
สอง
หาสี่ลงน้ำกันเลย หาสี่หาสอง ต่ำบ่ ขอยืดนี่นะเจ๊ยืดได้จากพันเนี่ย
ได้ตลอด
อืม
จะตลอด
ไม่อยาก
ยืดสี่ต่ำนี่แหละ หนึ่งสี่สอง มาหาสี่สองขันบ่มาต่ำกัน
หาหก
หก
โอ้โหหาเลย
หาเอียวอ๋อถือเต็งหาเอียวไป
เออ สี่เอียวออกหาเอียว
เดียว
อ่ะกินไป
ว่าคือเต็งเดียวคือบ่เต็ง
กินไว้เลยไป ยายเต็งหนักๆสี่พัน
สี่ว่าหา
ฮะ
หาไว้นะ
สี่
สี่ไป
โอ้จับกระดาษไม่ดี
โอ้
อันนี้ก็ได้
ได้กำไรอยู่แปดร้อย
อ๋อ กำไรอยู่อ่ะมา
มันจะถอดใส่กับสีแดงไม่สีขาวก็ได้
กำไรอยู่คนกำไรอยู่
ขาวก็ได้ได้
เป็นไรกำไรห่อสัตว์ทุน สี่เอียวออกหาเอียว
เรื่องมันจับมันรักเลยเราออก
อืม
เยอะมากเลย
ตอนนั้นออกหกหกสี่เอียวเอาหกเอียว
เราบ่เคยขาดเราบ่เรา
หกสี่
เก้าสิบ
เต็งหกเนี่ย
เต็งหกเลย
อืม ไปเข้าไป
ไปใส่ไปใส่แค่เจ
อืม
แต่มูเป็นสูงหรือมีแต่หกนี่
หกมีดิ
หกนี่แอบ
สี่เอียวเลย
อืม
โอ้สามสองมาสั่นเฮ็ดให้ก่อยอยากจับเอาแล้ว
จับ
เอาแม่
มานี่เลยสองใบ
เอา
สองใบสามสองกับสี่สองหกสามบอล
จับแล้วแม่
โอ้เต็งเอียววะนี่ไหม <laughs> เอาอีกอยังละสองใบเลย เออใส่หกหารถนี่
สิติดตามเอาบ่
เอา มา เบิ่งเด้อจากบาทอ่ะเท่าไหรเจ้าเต็งเท่าไหร่
สอง
สองพันของข่อย
สี่เหรอ
สี่ เป็นหกพัน
หก
สอง
โอ้ยหกนี่เออหกพอดี
สอง หกเออบ่ได้หยังเลยเจ๊เจ้าอะ
บ่ละ
บ่ได้หยัง
มัก
บ่ได้หยังคือข่อยก็กินคือเขา
เออ
โอ้ยหกสามออกหกหก
ถึกเต็งหนักๆ หกเอียวโอ้ หกสองบ่ได้ลงเอากินไปน้ำเลย
เอาเลยบ่
ลงต่ำ
จะผ่าน
โอ้
เดี๋ยวเนี่ยของ
ของ ของสองของเขาถึงสอง
อันนี้ของเจ้า ของเจ้าสองพันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวของข่อย
อ้าวสองพัน
ของข่อยสี่พันเอาไปสองพันเนี่ย
ของเจ้า เจ้ายับขึ้นก็ไว้ของเจ้าว่าซั่นน่ะบาดนั้น
อยากขึ้นก็เขาเดี๋ยว
เออแม่นของข่อยเบิดรอเคลียร์เจ้เด้อ
อ๋อ เออถ้าเคลียร์ลงนะ
ตอนนี้ของข่อยนี่ว่าข่อยก็ลืม
ตรงนี้
เดี๋ยว
มาอีกสี่
เคลียร์เบิดเดี๋ยวมันก็เคลียร์
เอาไว้ละ
เบิดแล้วเออ
แล้ว
มาสองสี่
เจ้าเคลียร์ตอนนั้นสี่เออ
เออ
ก็ตัดกลับคืนแล้ว
เออข่อยข่อยข่อย
ก็จะอยาก
ว่าคืนนี้
ข่อยเกือบให้เพื่อนเกือบเกือบ เกือบมือบ่จ่ายมันเลย
ของเขาไปแล้วก็อยากกลับมาคืนอีก
เออแม่นเนาะ อิหยังแนมหน้าข่อยหยัง
ลงต่ำบาทกันแล้วจ้ะ
เอาลงต่ำก็จะเป็นหยังเจ้าเอาไปที่แรกไอ้ มันเกินดิ
หกเอามาขนมาหกเจ้าขึ้นไปหก
เออแม่นแล้วเนาะ
อืมก็ยังว่าผู้นี้เอา
คิดเบิ่งดิ
เออบ่ได้จับเอาเจ้าขึ้นไป
ผู้นี้เอาไปนี้
เอาขึ้นให้ข่อยตัว
เดี๋ยวข่อยขึ้นให้เจ้าหนึ่งสองสามสี่เอา
ข่อยก็คิดเนี่ยให้กันได้นี่ก็ได้เออ
เดี๋ยวเจ้าอันนั้นเจ้าไปดู
ข่อยวาดกันไม่ได้จะเอาที่เสีย
เออบ่ได้บ่เสียเนี่ยว่ะ
อืม
โอเคโอเค
มึงเนี่ยมึงหนามึงนึก
เอาของเขาเห็น
เออแม่นแม่น
เอาคนเอามาขี่คืน
เออ
บ่เป็นหมอได้มื้อนี้
เอาใครเอา
อ่ะ
โอ้ไม่ได้ครับ
แม่นแม่น
แต่อยากไปยังมาเสียสองต่อมันเนาะ
เออ มันมีน้ำกัน
เอา
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
โอ้มันต่ำเนาะแม่นจังได
อืมมันต่ำ
มันต่ำ
โอ้มันสูงมันสูงจะได้สองต่อเนาะ
อืม
ถ้ามันสูงเพิ่นระเบิดอ่ะ
อืม
มันต่ำเหลือง
ห้าสอง หกสองเอาลงหกสองใช่ไหม
เรียนยังจ่ายเจ๊เพิ่นบ่
หกสองเออ
เอาไป
บ่เดือหยัง
โอ้ช่วงนี้สมองเราก็ดีอยู่เนาะ
อืม
เซ็กได้บ่
มาดีเนาะ
ช่วงสมองคนดีอันนี้ เสียงหก หกสูง จะพันเท่าไหร่ ของเจ้า นับไหม
สาม
บ่บอกค่ะ
สามพันอ่ะโอเค
เป็นหา
เออ
เอาบ่
บ่บ่เอาตาเนี่ย
บ่
เออ เบิ่งนะ
สี่
อ่ามาตัวแรกเลยเจ้า
หมดเลย
อ่าสองเม็ดเลยบาทนี้มาโลดแล้วเนี่ย มาโลด <laughs> อยากติ่งหาไปไปขนาด
สามมาสาม
หาสามกันเลยเอากินมาหาสอง อยากติ่งหาไปมาสองเม็ดเลย อ่ะนี่ของใครของแม่ยายคนบอกเอา
ไปผ่าน เอ้าบ่มีสี่สองโอ้หาสาม
บ้าบ่หาสามมันมีอยู่เต็มเพอเวอร์เลย
สี่สอง
แกมันจะสี่สองสี่พันหนึ่งสองสาม
สี่พันแปดพัน แปดพันบ่เบิด
สี่
ของค่อยห้าสามจ้า
หนึ่งสองสามสี่
ของค่อยจ้าห้าห้าสามจ้า
โอ้ยถ้าใครข่อยเอาขึ้นเนาะเพิ่นว่าเอามาติ่งซีมาข่อยเลยว่าบ่อันนั้นสั่นได้สองเบิร์น <laughs> หมื่น
อยู่แต่ว่าก่อน
บ่บ่บ่รีโตน
นี่ต้นหยัง แต่ว่าประกาศ